สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับ วันนี้เป็นเรื่องที่ 12นะเรื่องที่ 12 ในลูกาบทที่ 2 ข้อที่1ถึง12 ลูกาบทที่ 2 ข้อที่1ถึงข้อ 12 ก็พูดถึงกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เดินทางมาพบกับพระเยซูคริสต์นั่นคือโหราจารย์ นะโหราจารย์เนี่ยมีความ เชี่ยวชาญมีความรู้ในเรื่องของดาราศาสตร์ นะการดูดวงดาวว่าดวงดาวดวงนี้มันมีอะไรพิเศษ นะแล้วก็เขาก็ติดตามดาวดวงนี้ นะเขาติดตามดาวดวงนี้แล้วก็จนมาพบกับพระเยซูคริสต์มีผู้ใช้ท่านหนึ่งได้หนุนใจเราได้อย่างดีก็คือว่าพระเจ้าก็ ใช้สิ่งที่เรา คลุกคลีหรือสิ่งที่เราคุ้นเคยเพื่อนำเรามาหาพระเจ้า นะถามว่าในความเชื่อของโหราจารย์เนี่ยมันไม่ได้ตรงกับความเชื่อในพระเจ้า ก็จะเรื่องของดูดวงเนี่ยโหราศาสตร์เรื่องของการทำนายวันก็ไม่ได้ตรงกับความเชื่อที่เรามีกับพระเจ้าแต่ถึงแม้ว่าจะไม่ตรงเนี่ยพระเจ้าก็ใช้ในสิ่งที่เขามีหรือสิ่งที่เขาเชื่อเนี่ย สิ่งนั้นเนี่ยมาหาพระเจ้าเหมือนกัน นะซึ่งเราก็พบความจริงในพระคัมภีร์ก็คือว่าพระเจ้าก็ใช้ดวงดาวในการนำโหราจารย์มาพบกับพระเยซูคริสต์ นะซึ่งเราพบความจริงหรือพบ สิ่งที่เป็นบทเรียนเราสองอย่างก็คือว่าอย่างแรกก็คือว่าโหราจารย์มุ่งมั่นที่จะมาหาพระองค์ เราต้องพบความเราได้ความจริงอย่างคือว่า สถานที่โหราจารย์อยู่กับสถานที่พระเยซูเกิดเนี่ย มันห่างไกลกัน ไม่เหมือนคนเลี้ยงแกะคนเลี้ยงแกะก็เดินไปแป๊บหนึ่งก็เจอแต่โหราจารย์เนี่ยอยู่คนละเมืองอยู่คนละประเทศนะต้องใช้เวลาเดินทางอย่างน้อย 2-3 เดือนแล้วก็ต้องมาเป็นคณะใหญ่ด้วยคณะใหญ่เพราะอะไรเพราะว่าถ้าคุณมาเดี่ยวๆหรือมาแค่ 3-4 คนเนี่ย มาไม่ถึงครับ ก็ โดนสอยก่อนนะโดนสอยโดนปล้นโดนทำร้ายนะเพราะว่าโหราจารย์ก็มีฐานะถ้าคุณแต่งตัวฐานะมีก็เสร็จโจรหมดนะครับนั่นคือความจริงเพราะฉะนั้น โหราจารย์ก็มุ่งมั่นในการเดินทางเพื่อที่จะมาพบกับพระเยซูคริสต์ชีวิตของเราเรามีความ กระตือรือร้นหรือมีความมุ่งมั่นที่จะพบกับพระองค์มากน้อยแค่ไหน ในแต่ละวันในวันอาทิตย์หรือในทุกๆวันที่เราดำเนินกับพระเจ้าเราให้ความสำคัญกับพระเจ้ามากน้อยแค่ไหนเราเห็นคุณค่าเราเห็นความสำคัญของพระเจ้ามากน้อยแค่ไหน อันนั้นประการแรกประการที่2โหราจารย์นำสิ่งที่ มีค่ามาถวายแด่พระเยซูคริสต์ นะอย่างแรกก็คือสิ่งที่มีค่าอย่างที่2ก็คือว่าโหราจารย์เตรียมมาจากบ้าน นะโหราจารย์เตรียมมาจากบ้านโหราจารย์ไม่ได้เดินมาถึงเบธเลเฮม แล้วไปดูซิในตลาดมีอะไรบ้างพอที่จะมาเป็นของกำนัลให้กับพระเยซูคริสต์ ไม่ใช่ โหราจารย์เตรียมมาจากบ้านของตัวเองแล้วก็เพื่อที่จะมามอบกับพระเยซูคริสต์ มันเป็นท่าทีอย่างหนึ่งของการถวาย ใช่ไหมท่าทีอย่างหนึ่งการถวายนะครับเรา ผมมีโอกาสทำงานในเรื่องของการเงินในคริสตจักร ก็พบความจริงอย่างหนึ่งก็เป็นความจริงที่ อาจจะอยากจะร้องไห้ <laughs> เพราะว่าในถุงถวายเนี่ย บางครั้งก็จะมีเรือสำเภามาด้วยหนึ่งลำ บางครั้งก็จะมีนกหนึ่งตัว <coughs> บินเข้ามาในถุงถวาย เราเห็นแบบนี้เราคิดอะไรเราคิดยังไง นะหรือบางครั้งเนี่ย จะหยิบหรือจะแกะ แบงค์ในถุงถวายเนี่ยต้องค่อยๆแกะเพราะอะไรครับเพราะเดี๋ยวมันจะขาด มันเก่ามากนะมันเก่ามาก คือถ้าคุณ กระชากแรงนะขาด มันเป็นความจริงที่ พูดไม่ออก <laughs> ความจริงที่พูดไม่ออกนะครับ เราเห็นถึง การตอบสนองหรือท่าทีของการถวาย จากสิ่งที่ เราพบจากสิ่งที่ผมพบในถุงถวาย นะ นั่นคือสิ่งที่พูดไม่ออกนะ เรากลับมาดูชีวิตเราว่าเรามีท่าทีแบบไหน ในการถวายนะครับเรามีท่าทีในแบบไหนในการถวาย ก็มีหลายคนที่เตรียมมาอย่างดีใส่ซอง เป็นธนบัตรฉบับใหม่ ใช้คำนี้แล้วกันนะ <coughs> เป็นแบงค์ใหม่พูดง่ายๆเป็นแบงค์ใหม่คือแบงค์ที่ยังไม่ผ่านการใช้งานอาจจะผ่านแล้วก็ได้แต่ว่ายังในใหม่ ใส่ซองเรียบร้อยแล้วก็ใส่ถุงถวาย มันเป็นภาพที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นเราจะเลือกภาพไหนในการถวายแด่พระเจ้า นะเราจะเลือกภาพไหนในการถวายแด่พระเจ้านะครับ การที่เรา เลือกสิ่งหนึ่งสิ่งใด มันก็เป็นสิ่งที่สะท้อน ความคิดสะท้อนท่าทีของเราที่จะให้ความสำคัญกับพระเจ้า ครับผมไม่ได้ กล่าวโทษใครหรือไม่ได้ตำหนิใคร แต่ผมจะบอกว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นสิ่งที่สะท้อน ความคิดของเราเอง เป็นสิ่งที่สะท้อนท่าทีของเราเองที่มีต่อพระเจ้า เพราะฉะนั้น เราเลือกได้เต็มที่เลยครับว่าเราจะมีความคิดหรือมีท่าทีแบบไหนต่อพระเจ้าในการถวายแด่พระองค์ ครับสองอย่างที่เป็นแบบอย่างสำหรับเราของโหราจารย์นั่นคือมีจิตใจที่แสวงหาพระเจ้าแล้วก็มีการเตรียมการที่ดีในการถวายแด่พระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรครับ